ก็โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคย คลิปนี้ต้องอยู่เกม Kamen Rider Battride War Genesis กันต่อนะ จะเป็นของในเรื่องโอ๊ตกันต่อเนาะไม่แน่ใจในเรื่องหรือเปล่าเนาะแต่ก็มา มีคาสรีกับไอ้ด็อกเตอร์มากีนะผมจำชื่อกินไม่ได้แหละ มามาดูกันเลย ผมจำได้ด่านนี้น่าจะยากอยู่พอสมควรนะ มาเดี๋ยวผมจะท้าทายด้วยการใช้โอ๊ต <laughs> เอ้าทำไมใช้โอ๊ตไม่ได้เอ้าไม่เป็นไรนะผมแสดงว่าเราต้องมาช่วยโอ๊ตผมในด่านนี้ อืมเอาอากิโตะไปเหมือนเดิมนั่นแหละ
俺は戦う。
อืมอากิโตะกับไฟแล้วกันนะผมไม่รู้ทำไมใช้โอ๊ตกับเดนโอไม่ได้ แสดงว่าเขาน่าจะโผล่มาในด่านนี้แน่นอนถ้าใช้ไม่ได้เนี่ย อืมแป๊บนะ อืม ผมไม่ใช่ว่าเลเวลอะไรถึงจะปลดระดับ S ใส่ได้นะ อืมแต่ก็ไม่เป็นไรก็ตามนี้ไปก่อน อืมว่าเมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะเล่นเล่นง่ายเหลือเกินนะผมมา อือหือ อืมแล้วก็ไม่ต้องดูนะผม figure มีกี่ตัวผมลืมดูน่าจะสามตัวเหมือนเดิม
ごちゃごちゃ考えていても仕方ない。行くぜ。
อืมอากิโตะเนี่ยผมไม่ดูภาคไทยแต่ผมดูซับเอา อากิโตะภาคไทยผมว่าเขาภาคสมัยก่อนมันภาคไม่ดีอ่ะผมไม่รู้ว่า ภาคไทยสมัยก่อนมันมีกี่เวอร์ชันนะอากิโตะเนี่ยแต่ว่าผมดูเวอร์ชันไหนไม่รู้อะมันเสียงภาคมันไม่เข้ากันเลยอะไม่เข้ากับตัวละครเลยอ่ะ ผมก็เลยไม่ดูภาคไทยแล้วกันนะ เสียงอากิ
俺に任せてください。
อืม ฮึบ อืม
手こずらせやが
อืม อืม
手こずらせやがって。
ฮึบอืม อืมมาอีกสามสิบตัวนะ เหมือนเยอะนะแต่มันก็แป๊บเดียวแหละอืม อืม มาสิบเอ็ดตัวนะมาอยู่ไหนอีก
大丈夫か？
เรียบร้อย ปลดล็อกอะไรแล้วไม่รู้นะผม ปลดล็อกหมวดอะไรข้างล่างก็ไม่รู้นะ
よし、俺の出番だな。行くぜ。
อันนี้เราเลือกได้นะเราจะเลือกได้นะว่าเราจะไปไหนก่อน ไปไหนก่อนหรือว่าไปช่วยไปช่วยไหนก่อนนะ ต้องไปทั่วแมปเลยเห็นไหม อืม ไปไหนดีล่ะไปข้างล่างดีกว่านะผมมันอยู่ใกล้กว่า โมโน figure มันจะ drop ตรงไหนนะ อืม เดี๋ยวเราควรจะไปตามเก็บ figure ให้ครบก่อนนะ ไม่เป็นไรเราเข้าไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยมาตามเก็บ figure อีกทีแล้วกัน ขี้ขี้ขี้เกียจแล้วนะ <laughs> ขี้เกียจขี้เกียจวิ่งวิ่งเลยตาม figure อืม อืมโอ๊ตนะผม ไม่มีอะไรพูดแต่แล้ว
行きましょう。
ดันนี้น่าจะมีโอนมาช่วยนะแต่ว่าเราเราเอาไฟมาด้วยแล้วเนาะก็เขาก็เลยมาหาเราไม่ได้หรือเปล่า
君、メダル持ってないでしょ。どっか行ってよ。
僕にはやらないといけないことがあるんだ。
อืมอันนี้น่าจะเป็นเสียงเสียงเดลทาโร่นะไม่ใช่นะไม่ใช่เสียงมูโมโมไม่น่าใช่เสียงนี้นะผมเดี๋ยวขอเช็คก่อนแล้วกันนะมันเพราะมันไปมันไปมันไปมันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วนะก็เดี๋ยวเช็คก่อนว่าตรงนี้มี figure หรือเปล่าผมก็ลืมดูตอนตอนเข้าด่านมานะว่ามีกี่อันน่าจะมีสามแหละอืมเซวิ่งไปเลยอืมมาขึ้นไปจะอย่าขวางสิเพื่อนอืมตรงนี้ไม่มีแล้วอืมไม่มีแล้วไปไปกันเลยขับรถตรงไปนะผมอืมตรงไหนเลี้ยวเลี้ยวตรงนี้ไม่มีอะไรมาอืมไอ้แค่นี้จะมันไม่รู้มันรู้มาทำทำไมนะผมทำไปลงมาก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะผมอืมแป๊บนะกดเขียวโอเคไม่มีอะไรหลังไปกดลงทำไมเราไปขับไปเลยตามทางไปนะผมมีแค่ทางนี้แหละแมปก็ซ้ำๆเดิมๆอย่างที่ผมบอกไปนี่ไงเจอ figure แล้วหนึ่งกล่องนะกว่าจะเจอกล่องนึงนะนานเหลือเกินอืมมาแล้วเราคิด
良き終末を。
อืมไม่รู้น้องเขาพูดอะไร
私自らの手で終末へと送って差し上げます。
ลงสิเฮ้ย
恐ろしい姿だね、それ。
เรียกด็อกเตอร์ด้วยนะจัดการให้ได้ภายใน
終末の
หกนาทีหรือเปล่าไม่รู้นะ
邪魔をするんです。
อืมโอเคหนีไปแล้วนะด็อกเตอร์มากิด็อกเตอร์มากิหนีไปแล้วด็อกเตอร์กระจอกทั้งเลยด็อกเตอร์อืมหิวให้เพื่อนนะครับร่างบันนิ่งเวลาใช้จำกัดเอาเรารีบไปดีกว่าอืม
あなたたちには彼らと戦ってもらいましょう。
しつこいな。
อืมแป๊บนะเช็คตัวนี้ก่อนว่ามี figure หรือเปล่าไม่มีนะผมโอเคไม่มีก็วนกลับไปอืมเราใช้อากิโตะมันน่าจะแป๊บเดียวนะเพราะว่าอากิโตะมันตีแรงนะอืมว่าไงหลับไปแล้วนะอืมตรงนี้มาอืมอืมเรียบร้อยไปไปกันต่อตรงไหนเนี่ยอืมผมไม่ได้จะบนหลังคอนเทนเนอร์นี่จะมีหรือเปล่าเนี่ยโอเคเรากลับร่างเป็นอากิโตะทำได้แล้วน้องร่างร่างพื้นฐานอืมมา ปุ๊บ มา เดี๋ยวเพื่อนนะมาขึ้นมาบนได้ขอเช็คก่อนแล้วกัน อืม แบบนะเช็คก่อนว่ามี figure หรือเปล่า ไม่น่ามีแล้วนะผมเคมา อืมมาไม่กี่ชาร์จไม่เต็มนแต่ก็ปล่อยไปเลย มา อืมเดโนกับนี่กลับไปแล้วนะ
そろそろ終わりにしようか。
อืมน่าจะว่าไปด่าน
この程度で私の終末は訪れません。
น่าจะว่าไปนะผม แต่ขอเช็คก่อนแล้วกันนะว่ามันมีอันนี้ด้วยป่ะ
助かった。
ในเนี้ยมีป่ะ
運の悪い方なんだけど、今日は特に。
ไม่น่ามีอะไรนะผมมาเจ็ดสิบห้าแล้วนะผม ไปกันเลย กด X ว่ามาขับรถมาแล้วกด X เลยไม่ได้เนอะต้องลงก่อนแล้วค่อยกด อืมมาที่โกดังอีกแล้วเนอะน่าจะเจอบอสแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ มีบอสสองตัวเลยนะผมไหม ใช่ปะน่าจะบอสสองตัวเลย คาซาดินะ
僕の欲望を満たすためには、君は邪魔だね。
บอสนะผม
僕は慎重でな。
邪魔です。
勝てる戦いしかしない。
ฟิกเกอร์เนี่ยอยู่ที่เดิมแหละ
良き終末。
map ก็มีแค่นี้เอง ปล่อยไฟไปสู้ไปก่อนนะแป๊บนึง นี่นะผมมา เราโอเคแสดงว่าเราเราต้องเล่นด่านนี้สองรอบนะผมพูดมามาครับ
こっちさ。
อืม อืมจัดการใครก่อนดีนะผม
邪魔です。
อืมจัดการใครก่อนก็ได้นะครับแล้วกัน อืมเอาเลยนางสุดยอด Shining Form นะผมมา Kamen Rider อากิโตะนี่เนี่ยไรเดอร์คิกผมผมชอบสุดแล้วนะ
素晴らしさを
เท่ดี
まだ
อืมมีสัญลักษณ์ด้วย อืม ปั่นอย่างเดียวเลย
私がそんな攻撃で倒
อืม อืม อืมเรียบร้อยครับไปหนึ่งนะผม เลิกไกเลิกแอคได้แล้วเดี๋ยวหมดเวลา โอเค กดกดไว้ก่อนนะผม ผมไม่จะทำการใกล้หมดหรือยังแต่กดไว้ก่อน อืมหนีไปแล้ว หมดแล้วหนุ่ม ใช่ไหม อืมแสดงว่าด่านนี้เราจัดการเขาไม่ได้
完全な自分になる。
อืมมันจบด่านแล้วแสดงว่าเราจัดการเขาไม่ได้ในด่านนี้
消えない。
อืม ประมาณนี้เนาะ มาแล้วก็ไปด่านต่อไปกันเลย อือฮึ มาเราก็ใช้อากิโตะในด่านต่อไปนั่นแหละ อือฮึ ไอ้ครับ อืม ดูซิได้อะไรบ้าง อืมได้โอซาโกโซนะผมแล้วก็ไอ้ด็อกเตอร์มากิที่ที่เป็นกีดนั่นแหละ ผมไม่รู้มันเรียกผมไม่รู้มันเรียกอะไร <laughs> แสดงว่าไอ้ไอ้หลอดสีเหลืองนี่คือ ถ้าใส่ที่มันมีตัวเลขไอ้ figure ที่มันมีตัวเลขด้วยแสดงว่า มันน่าช่วยให้หมดช้าลงนะผมแค่นั้นเอง มาไปกันต่อคาสลีนะผม อืมคลิปกี่ทีแล้วเนี่ย เก้าทีนะผมป่ะ เหมือนเดิมนะผมเหมือนเดิมเอาไฟไปเผาด้วยเหมือนเดิม อืมก็เหมือนเดิมไม่ต้องอัพเลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรหนมก็ไปทางนี้เลย อืมมาตอนนี้ตุกบอลแล้วนะผมมา ไม่มีอะไรหนมน่าอยู่ตรงนั้นแหละ
僕の欲望を満たすためには、
อืม
もうすぐ僕は完全。
ยังไม่ใช่บอลนะผมโอ้ย
でも、君は見られないかな。
อืม
頭使いなよ。こっちさ。
อืม
頭使いなよ。
อืมไม่โดน
めんどくせえな。
เนี่ยเวลาเพื่อนมันก็เป็นอย่างนี้นะผมมันจะพูดวุ่นวายอย่างนี้แหละ อืมก็จะโดนได้นะผม อืม อันนี้จะเป็นซีรีส์ก็จะเป็นได้คอมแล้วได้ครบเก้าเหรียญนะผม โอเค figure จุดนี้นะผมมันต้อง อืม อืมมาน่าจะได้ของคาสลีมาแล้วแหละ เฮ้ย อืม โอ้ยแหมนึกว่าจะจบแล้วน้องยังไม่จบ นี่ก็ไม่เป็นไรนะผมมาแล้วก็ฟาร์มไปนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ระวังด้วยนะผม เดี๋ยวควรนะแต่ว่าตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้แล้ว เขาทำอะไรเราไม่ได้แล้วก็ตอนนี้ แต่เขาทำเพื่อนเราได้ ลงมายัง ให้เกียรติเขาด้วยการใช้ร่างสุดยอดสักหน่อยนะ คันเซโลปิดฉากไปเลยนะผม ไปไหนเนี่ยเฮ้ย อืม
手こずらせや。
อย่าหลบสิเฮ้ย อืมเรียบร้อยแค่นั้นแหละไม่มีอะไร อืมแค่นี้เลยเดี๋ยวไม่มีอะไรเลยแค่เนี้ย อืมใกล้จะได้สู้กับบอสตัวจริงแล้วนะผม อืม อืมไฟปลดล็อกอะไรเราไม่รู้นะผมนี่ได้คาสริมานะผมไม่รู้เอฟเฟกต์คืออะไรด้วย อืมดูสิดูด่านต่อไปกันได้สู้กับบอสหรือยังยังอีกแล้วครับเนี่ย อืม ดูสิด่านด่านทดลองเต็มเลยได้ผมไหม อืม เอาไงดี เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนแล้วกันนะ อืมอ่ะไปที่ด่านนั้นกันนะอืมไปไหนแล้วกัน ก็เราตัวละครที่มันเป็นในเรื่องเดียวกันมาด้วยมันจะมีบทพูดด้วยนะผมบทพูดมันจะเปลี่ยนไปนั่นแหละแต่ผมไม่ได้ปั้นนะผมเลยไม่เอามา อืม อืมก็เหมือนเดิมเอาอากิโตะไปแล้วกัน ไฟน่าจะใส่ระดับของเอสได้แล้วนะผม
俺は
มาเราเปลี่ยนบ้างเราเล่นไฟบ้าง
人
みんなの居場所。
อืมเราเปลี่ยนเอามั่งนะแล้วเอาเราเล่นไฟแต่เอาอากิโตะมาซับแทน อืมผมรู้นี่ไงใส่ดับเอสได้แล้วนะของไฟ ใส่ได้ก็ใส่เลยนะผมรออะไร อือหือ อืมเรายังไม่ได้บัตเตอร์ฟอร์มเลยนี่ไงได้บัตเตอร์ฟอร์มแล้วนะผม อืม อันนี้ใส่อะไรดี อืมใส่เจ้าเป็นสีขาวไปแล้วกันนะผม อืมตีสี่พันนะผมก็ไม่เยอะ ไม่เป็นไรนะผมมาแค่นี้ก็พอแล้วนะ แค่นี้ก็เก่งแล้วนะผมใช้ร่างสุดยอดได้ตั้งสามสิบวิเนี่ย
俺には夢は。
มา
ごちゃごちゃ考えていても仕方ない。行くぜ。
絶対にみんなの未来守ってみせる。
อืม
邪魔をするな。
อย่ามาขวาง
お前らにやられるなんてまっぴらだぜ。
อือฮึ อืม ผมไม่รู้มีชื่อหรือเปล่านะพวกสัตว์ประหลาดในเวลมีเลเวลเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้อะ นะเคยดูภาคไทยมาแล้วนะ
やりましたね。
อือฮึ
倒させてもらうぜ。
ไม่โดนนะ
Deformation.
อืม ปลดล็อกแล้วนะผม เรียบร้อย อืมได้เจอกันในแล้วนะผม
ケリをつけるか。
อืมไม่รู้เขาพูดอะไรนะผม
ライダーだから戦う理由はそれだけだ。悪く思うなよ。
อืมถ้าถ้าเราใช้ ryuki ก็น่าจะมีบทพูดนะผม อ้อยอ้อยอ้อย อืม
俺は迷わない。
อืมหนีไปแล้วนะผม อืมถ้าไฟมันดีเงี้ยมันบล็อกไม่ได้นะผม ก็ดีนะเอาอากิโตะมาเอาอากิโตะมาแทงเราก็นี่รอเราก็รอซับอย่างเดียว รอใช้ไรเดอร์คิกอย่างเดียวนะ อืมทิกนะผมแยกล่าง อืม สามตัวเลย
たとえどんな相手でも俺は勝つ。
อืมหลับไปก่อนหนึ่งครับผม ใจเย็นๆให้แอคให้เสร็จก่อน อืมเร็ว อืม อืม เรียบร้อย อากิโตะหลบหลบจากหลบจากเฟรมให้ด้วยนะ อืมอืมไปทางนี้นะมันมันเปิดได้ไปทางนี้ เอาจริงฮิวมันต้องเก็บก็ได้นะเพราะว่าเลือดเราเยอะทั้งคู่นะผม
少しはマシみたいだ。
อืมอากิโตะเลือดทั้งสองหมื่นนะ
はしゃぐな。
อืมนี่ฟิกเกอร์หนึ่งตัวนะผมเก็บมา อืม อืมผมเก็บรอเช็ค อืม แหม ได้ไม่โดนสักที อืม อืม เรียบร้อย มาแล้วสามตัวนะผม อืมเดี๋ยวฟิกเกอร์แล้วหนึ่งตัวจากตรงนี้ ไปกันต่อนะครับผม อือฮึ อ่านี่มีช็อกเกอร์นะผมช็อกเกอร์
じゃないようだな。
เอ้ยผมเกลียดตัวที่มันบินได้จังเลยมันขวางเรานะผม อืม อืม
なんとかなりそうだよ。
ต้นไม้บังนะผม ไม่โดนด้วย อืมใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาหนีไปไม่ใช่หรอกเดี๋ยวเขาฟื้นเลือด อืมมีไหมไม่มีนะผม ท่านผู้ชมอาจจะไม่อาจจะไม่รำคาญเสียงแล้วเพราะว่าผมตั้งเสียงเกมให้มันให้มันเบานะผมแต่ว่าในหูฟังผมมาดัง ก็เลยอาจจะรำคาญนิดนึงสำหรับผมนะ ถ้าเพราะว่าเสียงถ้าเราได้ยินนานๆทีไม่เป็นไรหรอก ใช้ตอนปิดฉากอะไรพวกนี้แต่ว่าอันนี้เราได้ยินบ่อยนะผมเพราะว่าเราใส่อยู่เราเราเล่นเกมเราไม่ได้นี่เราไม่ได้ดูซีรีส์นะผม ขวางอีก อืม ป่ะ ไหนเนี่ย อืมแค่นี้แหละ
Three, two, one. Time out. Deformation.
อืมเจอฟิกเกอร์อีกตัวแล้วนะผมมา น่าจะเจอบอสแล้วนะผมมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะไม่รู้ว่า ไม่รู้เรากดอะไรได้นะแป๊บนะลองกดเล่นๆดูสิ เออ อืม ไม่มีอะไรลองกดผมไม่รู้กดตรงไหนถ้าร้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะ ใช้ท่าอะไรได้หรือเปล่าใครรู้ก็บอกหน่อยหน่อยแล้วกันอ้าวกดผิดเอาตัวที อืมไม่เป็นไร อืมมาเข้ามาเลยแล้วกันมาเลย อืมดูท่าเมย์นี่บอสแน่นอนผม อืมอะไรเรา
俺たちの答えを俺たちの力で。
อืม ซูซูเกะอืม อืมหลับไปนะผมแค่นี้แล้วพอละ แม่งทำอะไรแย่นะผมแค่นี้เอง อืมบัตเตอร์ฟอร์มนะผมแค่นี้แหละบัตเตอร์
言ったはずだ。俺は人間を守るってな。
อืม เรื่องสุดยอดในยุคเฮเซที่ผมคิดว่ามันเก่ง ที่มันขลังที่สุดแต่ผมว่ามีอยู่ไม่กี่ตัวนะ อืมพวกอากิโตะเงี้ย คุกะอัลติเมทเงี้ยไฟบัตเตอร์ฟอร์มนี่เป็นร่างที่ขลังนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ อืมเพราะมันมันไม่ค่อยแพ้ในซีรีส์เนี่ยมันอย่างไฟที่โดนต่อยแค่หมัดเดียวนะผม อย่างอากิโตะนี่เขาก็ไม่ได้ค่อยไม่ได้ค่อยได้ใช้ร่างสุดยอดนะผม อืมใช้แค่ประมาณสองสามตอนเอง ถ้าจำไม่ผิดนะ อืมได้โอดินนะผมได้มังกรริวงาด้วยแล้วก็ได้ ryuki กับไนท์ร่างเซอร์ไว ดูเวลาก่อนนะว่าเวลากี่นาทีแล้ว ยี่สิบเอ็ดนาทีก็ประมาณ นี้ดีกว่าไหมหรือยังไงดี อือฮึ ถูกกันแล้วกันเนาะอันนี้เมเทโอมีบีด อืมก็ ไว้แค่นี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ